มาครับตามสัญญาที่ให้ไว้ในเพจนะครับแนะนำการเสริมหล่อ Optimus นะครับ bs03 นะครับเดิมๆเนี่ยทางโรงงานเขาจะทำสีมาแบบหุ่นใหม่ๆเลยนะครับในส่วนโครงหลักของหุ่นเนี่ยนะครับจะเป็นสีบรอนซ์ทั้งตัวนะครับคือมันเงาดีนะสีนี้นะครับแต่ว่า detail โดยรวมเนี่ยมันจะจมๆหน่อยนะครับก็เพิ่ม detail ให้มันหล่อขึ้นนิดนึงนะครับอุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับก็ panel line นะครับของ Tamiya ผมใช้สีดำนะครับแล้วก็ panel line สีน้ำตาลนะครับถ้ามีสีดำแล้วสีน้ำตาลไม่ต้องก็ได้ผมเอามาแต่งนู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับแล้วก็เป็น cotton bud นะครับถ้าไม่มีก็สำลีก็ได้แต่ว่าถ้าใช้ cotton bud มันจะสะดวกกว่านะฮะแล้วก็เป็นตัว enamel solvent นะครับเป็นตัวทำละลายสีประเภท enamel นะครับแล้วก็ถ้าหาของอจริงๆมันมีของ Tamiya ก็มีนะครับแต่ว่า Tamiya จะแพงหน่อยนะครับแล้วก็จะมีเป็นของไทยนะครับราคาจะย่อมลงมาของ Raditz นะครับของสกาวอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็เป็น airbrush นะครับถ้ามีจะดีมากนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดคนมี airbrush เนี่ยคือเขาก็จะมีความโปรประมาณหนึ่งนะครับจริงๆไม่ต้องแนะนำก็ได้คลิปนี้นะฮะแต่ว่าก็จะบอกวิธีทำให้นะครับว่าผมทำยังไงนะครับแล้วก็ถ้าไม่มี airbrush อย่าไปใช้สีกระป๋องนะครับมันคุมน้ำหนักยากนะครับงานมันจะเละเปล่าๆนะครับแล้วก็ใช้สีนะครับคลิปนี้ใช้เป็นสีดำนะครับสีทองนะครับและสีอะไรอีกจำไม่ได้สีน้ำเงินนะครับเป็น clear น้ำเงินนะฮะแล้วก็เทปบังพ่นนะครับใช้เป็นเทปบังพ่นนะไม่เอาเป็นพวกเทปกาวอะไรพวกนี้เพราะว่าเวลามันกั้นพ่นเนี่ยมันจะซึมเข้าไปในเนื้อผิวนะครับถ้าเกิดไม่ได้เป็นเทปบังพ่นจริงๆนะนะครับเป็นเทปพวกกระดาษกาวย่นอะไรพวกนี้มันเสี่ยงที่มันจะเละนะครับมาเดี๋ยวลองทำดูอันนี้ที่ผมถ่ายเก็บขั้นตอนไว้คือการลง detail ของตัวดาบนะครับก็เริ่มจากเขย่าขวด panel line ก่อนนะครับบางทีมันนอนก้นนะครับถ้าไม่ได้ใช้นานๆนะฮะก็หลังจากนั้นก็หยอด panel line นะครับลงไปนะครับตาม detail ของตัวดาบนะครับซึ่งอย่างที่เห็นว่าตัวดาบเนี่ยจริงๆมี detail ค่อนข้างละเอียดเลยนะครับแล้วก็ detail ค่อนข้างลึกเลยนะครับการทำ detail เพิ่มเนี่ยนะครับด้วย panel line เนี่ยมันทำง่ายมากนะครับพอ panel line แห้งแล้วนะครับก็เช็ดออกด้วยตัวทำละลายนะครับแค่นั้นเองนะฮะและในส่วนนี้นะครับผมคิดว่าไม่ต้องกังวลในส่วนของ panel line จะไปกัดพลาสติกนะครับเพราะว่าตัวงานเนี่ยเขาทำสีมาแล้วมันคุมตัวชิ้นพลาสติกมาแล้วประมาณหนึ่งนะครับ panel line ที่ลงไปเนี่ยมันก็จะไปติดกับผิวสีของตัวงานนะครับมันอาจจะไม่ได้ลงไปที่ตัวผิวพลาสติกโดยตรงนะครับก็อาจจะลงไปแค่ผิวๆแค่นั้นเองนะครับในส่วนการเพิ่ม detail ที่ตัวหุ่นนะครับก็จะเหมือนวิธีการทำดาบเลยนะครับก็แค่หยอด panel line เข้าไปตามร่องตาม detail ที่มันมีนะครับมันก็จะเพิ่มมิติมากขึ้นนะครับยิ่งตรงท้องเนี่ย detail เยอะมากนะครับถ้าเกิดเราปล่อยไว้มันก็จะเป็นสีเงินล้นๆเลยนะครับ detail จมๆหน่อยนะฮะพอเราเพิ่ม detail เข้าไปด้วย panel line นะครับมันก็จะมี พวกรายละเอียดอะไรแบบชัดขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ ตามร่องมือร่องนิ้วนะครับ ตาม detail ต่างๆ อะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ในส่วนโล่นะครับ โล่เนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่มาเดิมๆจากโรงงาน แล้วผมชอบการทำสีของเขา เพราะว่าเขาพ่นปาดขอบมาแบบนี้นะครับ เป็นไฮไลท์ก็สวยดีนะฮะ แต่ว่ามันก็ยังขาดไปอีกนิดๆนะครับ ผมก็เลยไปเพิ่มเข้าไป อันนี้คือใช้ panel line นะครับ หยอดเข้าไปนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มีพวก detail พวกนี้นะ มันจะแบบจมๆหน่อย มีเด่นอยู่ตรงขอบเนี่ยนิดนึงนะครับ คือสวยนะฮะ ก็ทำสีเพิ่มเข้าไปนะครับ พ่นเป็นไฮไลท์ อันนี้ต้องใช้ airbrush นะครับ ใครไม่มี airbrush ก็ข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยนะครับ อย่าไปใช้สีกระป๋อง อย่าพยายามนะครับ เพราะว่ามันไม่สำเร็จหรอก <laughs> สีกระป๋อง มันบังคับ มันบัง บังคับน้ำหนักไม่ได้ ปรับการพ่นไม่ได้นะครับ อันนี้คือต้องพ่นแบบบางๆนะครับ ปรับลมอ่อนๆ แล้วก็พ่นเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นเห็นแสงเงาพวกนี้นะครับ ก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ แต่ว่ายังขาดเรื่องการ weathering นะ เดี๋ยว weathering ผมทำ part สองนะครับ งานผมเยอะจริงๆนะครับ ก็ไม่มีเวลาทำแบบรวดนะ คืองานพวกนี้มันเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดนิดนึงนะครับ ก็ยังต้องขาดยังขาดอีกหลายจุดเหมือนกันนะครับ ในการทำสีในส่วนโล่นะครับ ก็จะประมาณนี้ อันนี้คือในส่วนปืนนะครับ ให้ดูสองฝั่งก่อน มันจะเห็นความแตกต่างกันอยู่นะครับ ฝั่งนี้นะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คือเว้นไว้จงใจเว้นไว้เพื่อที่จะถ่ายคลิปให้ดูนะครับ ก็จริงๆตัวอุปกรณ์ของตัวนี้นะครับ ทั้งหมดเลยเนี่ย detail คือมาเยอะมากรายละเอียดเยอะมาก มันขาดแค่การลง detail เพิ่มให้มัน detail มันชัดขึ้นนะครับไอ้ panel line เนี่ยในคลิปนี้ผมบอกเลยว่ามันเป็นพระเอกเลยนะครับ คือคนเล่นสายเนี้ยผมแนะนำว่าควรจะมี panel line เก็บไว้สักขวดหนึ่งนะครับ แนะนำของทามิยานี่แหละ น่าจะเป็น basic สุดแล้วก็หาซื้อง่ายสุดแล้วนะครับ คือพอหยอด panel line ปุ๊บเนี่ย detail มันขึ้นมาเลย มันจะเห็นความละเอียดเลย แต่ว่าทีนี้ผมไปเพิ่มสีเข้าไปนิดนึงนะครับ อันนี้คือไม่ได้ทำตามหนังนะ คือทำตามใจฉัน อยากจะเพิ่มตรงนี้ตรงนี้ก็เพิ่มเข้าไป ก็เพิ่มในจุดนี้เข้าไป ใช้เทปบังพ่นนะครับ จุดนี้แหละที่ต้องใช้เทปบังพ่นนะครับ เพราะว่ามันจะต้องบังพ่นในส่วนที่เราต้องการนะครับไอ้บังพ่นในส่วนที่เราไม่ต้องการนะครับ เปิดในส่วนที่เราต้องการทำสีไว้ก็เช่นตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ผมจะไม่ทำตามหนังนะ คืออยากพ่นตรงไหนแบบรู้สึกว่าตรงไหนมันสวยก็พ่นไปตามนั้นนะครับ พอพ่นสีเสร็จนะครับเอ่อพอตัดใช้ panel line ตัดเส้นเสร็จนะครับ รอให้แห้งนะครับ ไม่ต้องเช็ดนะครับ แล้วก็มาบังพ่น พอบังพ่นเสร็จนะครับ ก็รอให้มันแห้งสักแป๊บหนึ่งนะครับ อย่าไปใจร้อนนะครับ ก็พอแห้งปุ๊บนะครับ ค่อยใช้ตัวทำละลาย enamel มาเช็ดนะครับ ตัวทำละลาย enamel เนี่ยนะครับ อันนี้ผมค่อนข้างมั่นใจว่าตัวสีเนี่ยเป็นสีอะคริลิกสูตรแลกเกอร์นะครับ เป็นเป็นตัวที่ enamel ไม่สามารถทำให้สีมันหลุดออกไปได้นะครับ เท่าที่ลองเช็ดแล้วนะนะครับ มันก็สามารถเช็ดได้ไม่ต้องกลัวสีน้ำเงิน สีทอง สีแดงจะหลุดนะครับ แต่ว่ารอให้มันเซ็ตตัวสักนิดหนึ่งนะครับ ในส่วนของสีทองที่พ่นเข้าไปใหม่ อันนี้คือสีที่พ่นเข้าไปใหม่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะ สองฝั่งจะเห็นความต่างกันอยู่นะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ มานะครับ ลองให้ดูกันชัดๆเลยนะครับสำหรับ Enamel Thinner นะครับ Enamel Solvent นะครับ คลิปนี้เราใช้ panel line เยอะนะครับใช้หยอด detail ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเวลาหยอดเนี่ยมันต้องมีแบบออกนอก detail บ้างนะครับเราก็ใช้ตัวทำละลายพวกนี้เช็ดนะครับจริงๆพวกนี้มันเป็นสำหรับผสมสีประเภท enamel นะครับผมจะมีจะมีอยู่สองยี่ห้อนะครับมีของ Tamiya นะครับแล้วก็มีของ Raditz นะฮะ Tamiya จะเป็นชื่อ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับใช้เช็ด enamel อย่าไปเอา เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ นะอันนั้นใช้เช็ดสีอะคริลิกนะครับเดี๋ยวจะบรรลัยซะหมดนะครับก็มีคนถามว่าถ้าเกิดไอ้พวกตัวทำละลายพวกนี้ enamel thinner พวกนี้นะครับเวลาเราเช็ดตัว panel line เนี่ยแล้วมันไปโดนสีหลักของตัวหุ่นสีหลักของตัวหุ่นก็คือสีน้ำเงินนะครับสีสีเงินอะไรพวกนี้นะครับแล้วสีมันจะลอกไหมนะครับเอ่อเท่าที่มีประสบการณ์มาประมาณหนึ่งนะทำสีมาประมาณหนึ่งมันไม่ลอกนะครับมันเป็นสีที่มันเป็นคนละสูตรกันตัว Optimus เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะเป็นสีอะคริลิกนะครับตัวนี้มันเป็น enamel นะครับมันเป็นคนละสูตรกันนะทินเนอร์มันคนละสูตรกันมันไม่สามารถทำละลายกันได้นะครับอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูสองยี่ห้อเลยนะครับลองของ Raditz ก่อนนะครับของ Raditz นี่กลิ่นจะค่อนข้างใช้ได้เลยนะค่อนข้างแรงแต่ว่าไม่รู้จะแรงหรือเปล่านะนะครับจุ่มเข้าไปนะครับ นี่จุ่มเข้าไปแบบเปียกๆเลยนะอ่ะมือเปียกๆให้ดูเลยว่าจุ่มจริงนี่นะครับ แล้วก็เช็ดนะครับเช็ดเข้าไปในจุดที่เราคิดว่ามันน่าจะลอกอ่าแบบเป็นสีอะคริลิกใช่ไหมนี่นี่นะครับเอา enamel ไปเช็ด enamel คนละสูตรกันนะครับนี่ถ้าลอกนี่คือสีน้ำเงินต้องออกมาแล้วนะครับนี่ไม่ออกนะตรงหัวไหล่เนี่ยนะครับเนี่ยหัวไหล่ไม่ออกนะครับสีแดงนะครับสีแดงถ้าหลุดมาต้องติดแล้วต้องติด cotton bud แล้วสีแดง นะครับไม่ออกนะครับไม่ต้องพยายามเพราะว่ามันไม่ออกนะครับก็ไม่รู้คนถามไปดูที่ไหนมา <laughs> ว่าสีไอ้ thinner enamel เช็ดพวกสีอะคริลิกได้นะครับก็จะประมาณนี้คือลองให้ดูนะไปตัดสินใจกันเองว่าจะใช้หรือไม่ใช้ผมไม่รับผิดชอบนะครับอ่ะอันนี้คือของ Raditz นะไม่ออกนะครับไม่หลุดนะครับก็อ่ะลองของ Tamiya ให้ดูแต่ Tamiya ต้องดูดีๆนะมันมี เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ นะครับต้องดูเป็น enamel paint นะถ้าเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบ เอ คือหลุดนะครับมีโอกาสหลุดเพราะนั้นคือสูตรอะคริลิกนะครับมันเช็ดสีอะคริลิกได้นะครับอ่ะนี่ลองให้ดู อันนี้เปียกๆเลยนะไม่มีการไอ้นี่ออกเลยไม่มีการซับออกเลยอันนี้ดูนะ นี่ นะครับถ้าหลุดหลุดแล้วล่ะ นี่นะครับเปียกๆเลยไม่หลุดนะครับคือมันเป็นสีคนละสูตรกันดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับว่าเอาพวกเช็ด panel line แล้วมันจะไปโดนอ่ะสีเงินออกแต่สีเงินเนี่ยน่าจะหลุดหมายถึงไอตัว panel line นะเพราะว่าผมหยอด panel line ในในส่วนของสีเงินเยอะนะครับอาจจะมีหลุดในส่วนของไอ้ panel line ที่มันออกมานะครับอ่ะไม่หลุด นะครับเนี่ยมีหลุดมาแล้วนี่นะครับคือหลุดมาคือในส่วนของ panel line แต่ว่าถ้าเป็นสีหลักนะครับอย่างตรงนี้อ่ะเช็ดให้ดูอีกทีอ่ะถูเลยก็ได้ นะครับไม่มีหลุดนะครับมันเป็นสีคนละสูตรกันดังนั้นใช้ได้นะครับก็ตัดสินใจกันเองแล้วกันนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเพิ่ม detail นะครับตัว bsศูนย์สาม Optimus นะครับหลักๆเลยเนี่ยนะครับพระเอกของคลิปนี้คือ Panel Line นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของการใช้ Airbrush ด้วยนะครับถ้าเกิดใครไม่มี Airbrush นะครับผมไม่แนะนำให้ใช้เป็นสีสเปรย์กระป๋องนะครับเพราะว่ามันควบคุมน้ำหนักการพ่นยากมากนะครับโอกาสที่จะเละมีสูงนะครับ ในส่วนคลิปนี้นะครับจะเป็น part หนึ่งนะครับยังมีต่อในส่วนของการทำคราบน้ำมันนะครับรอยเลอะนะครับคราบสนิมนะครับขอเอาไว้ต่อในคลิป part สองนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับการตัดสินใจทำสีเนี่ยนะครับมันมีผลต่อการขายต่อนะครับถ้าเกิดเราทำแล้วมันไม่สวยหรือมันไม่ดีเนี่ยนะครับมันอาจจะขายต่อยากนะครับก่อนจะทำสีคิดดูดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ